สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรัก แล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจ รับไว้เป็นพลังงานดีๆนะคะ ในทุกๆคลิปวิดีโอที่ได้รับฟังอะค่ะนะคะ เพื่อที่จะให้เรามีความสุข ให้เรารู้สึกว่าเราคือตัวเลือกนะคะ ไม่ใช่สิต้องขออภัย ให้รู้สึกว่าเราเป็นผู้เลือกไม่ใช่ตัวเลือกของใครนะคะ เราดูดีนะคะ ในแบบฉบับของตัวเองนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ เดี๋ยวเดือนนี้นะคะ เราจะได้กลับไปสู่กรุงเทพมหานครแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่นอกสถานที่นะคะ อยู่ต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องปุกปุยจะกลับเข้ามา เดี๋ยวตัวเลือกน่ารักน่ารักนะคะ จะกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มี พลังงานแห่งไพ่หลายๆนะคะสำหรับนะคะด้วยก็ยังไงติดตามนะคะ มันจะมีอะไรที่ ใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้น topic ของเรานะคะ เรามาเล่น topic กันดีกว่าว่า เขารู้สึกยังไงเมื่อไม่มีคุณนะคะสามภาพ Oracle Card เหมือนเดิมนะคะ โฟกัสที่ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 อาจจะมือสั่นๆนะคะ <laughs> ทำสมาธิให้นิ่งๆนะคะ ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ เขารู้สึกยังไงเมื่อไม่มีคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงเมื่อไม่มีคุณนะคะ The Chariot นะคะ คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่า คนทางไกลนะคะ เด็กถือไม้เท้า passion ของธาตุไฟนะคะ passion ของธาตุไฟ King of Wands ราชาไม้เท้าค่ะธาตุไฟนะคะ โอ้โห ตัวตนของเขาไม่ยอมแพ้นะคะ เขาไม่ยอมแพ้นะคะ เขาจะเข้ามาเอาชนะหัวใจคุณให้ได้เลยทีเดียวนะคะ The Chariot เขาชอบคุณมากนะคะ แล้วก็ คือเมื่อไม่มีคุณนะคะเหมือนกับว่า เขาจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างหรือ จะต้องหาทางนะคะ passion ของเด็กถือไม้เท้าคือ passion ของการทำอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่มันลุกโชนที่มันเร่าร้อนรุ่มร้อนมากๆความมุทะลุความมุ่งมั่นความดุดันนะคะ passion ของราชาไม้เท้าผู้ซึ่งเป็นธาตุไฟนะคะมีความเข้มแข็งมีความใจร้อนมีความร้อนรนมีความระอุภายในใจนะคะ passion ของการทำอะไรแบบใจร้อนต้องทำอะไรต้องประสบความสำเร็จต้องทำให้ได้แล้วก็ต้อง มุ่งมั่นแล้วก็จริงจังให้ได้นะคะต้องสู้ให้ได้ต้องมาหาเธอให้ได้นะคะ <laughs> ต้องเดินทางมาหาเธอให้ได้ต้องทำอะไรใหม่ๆละนะคะต้องคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆละไม่ได้ละคือจะให้มันเป็นแบบ ขาดคุณไม่ได้อะไรประมาณนี้สี่ไม้เท้านะคะ เขาอยากมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณเขาอยากทำให้คุณมีช่วงเวลาที่ดี นะคะเขาอยากมาตามง้อตามหาคุณนั่นเองนะคะคือ passion ของการตามหาตามง้อตามมาเจอนะคะสี่ไม้เท้านะคะได้รู้สึกว่าได้เข้ามาเจอกับคุณได้พาคุณไปทานข้าวนะคะ ได้ดินเนอร์ปาร์ตี้ทานข้าว8ดาบ ความประหม่านะคะความประหม่าความคิดมาก ความกังวลนะคะ แล้วก็ ความรู้สึกของ มันไม่สามารถบางทีคือ เหมือนกับว่า เขาจะไม่ยังไงก็ตามถึงแม้จะมีอะไรก็ตามนะคะก็คือจะเข้ามาหาคุณให้ได้ เข้ามาจีบคุณให้ได้เข้ามาเจอกับคุณให้ได้8ดาบถึงแม้ว่ามันจะมี ถึงใครจะว่าอะไรถึงคุณจะพูดว่าอะไรก็จะไม่สนใจนะคะจะไม่สนใจ อารมณ์เหมือนดื้อนะคะดื้อ ขออีกหนึ่งใบดื้อเห็นไหมคะการติดต่อสื่อสารพูดคุยเด็กถือดาบ นะคะ เหมือนกับ เป็นคนที่ดื้อ รั้นเหมือนกันใจร้อนนะคะแล้วก็ เขารู้สึกยังไงคือรู้สึกว่า มันมีความคิดมากมันมีความกังวลมันมีความประหม่านะคะมันมีความอะไรที่ คิดหาหนทางมืดแปดด้านหรือว่าอะไรก็ตามแต่หรือความรู้สึก มันจะลบยังไงก็แล้วแต่ก็ยังคงต้องทำให้มันดีคือต้องเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยแล้วก็เคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาให้ได้นะคะ passion ของการทำอะไรใหม่เขาจะต้องคิดวิธีต่างๆที่จะเข้ามาคุยกับคุณสี่ไม้เท้าการพบเจอการพูดคุยกันการปรับความเข้าใจกันการอยากทำให้คุณรู้สึกว่ามีช่วงเวลาที่ดี นะคะเหมือนกับว่า เขาจะเดินทางมาหาคุณเขามี passion จะทำอะไรใหม่ๆรู้สึกจะอยากที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะเหมือนสี่ไม้เท้ามันเป็นความสุขเป็น โมเมนต์ของช่วงเวลาที่จะได้คุณอาจจะพาคุณไปทานข้าวไปพูดคุยไปปรับความเข้าใจนะคะหรือว่า ทำให้คุณมีความสุขนะคะคือปรับความเข้าใจกับคุณนั่นเองเข้ามาง้อคุณนั่นเองนะคะเข้ามาจีบคุณนั่นเองนะคะ แม้ว่าคุณจะว่ายังไงเขาก็คือก็คงไม่สนนะคะ อารมณ์ดื้อก็คงไม่สนเหมือนกันคือไม่สนนะคะจะว่าไงใครจะว่าไงจะพูดอะไรไม่สนก็คือรอคอยการเคลียร์รอคอยการเคลียร์รอคอยการปลดปล่อย ความรู้สึก แล้วก็ปัญหาเรื่องราว นั้นๆนะคะให้มันเคลียร์ไปให้มันโล่งไปเพราะฉะนั้น เขารู้สึกยังไงเมื่อไม่มีคุณนะคะ เขารู้สึกจะต้องดื้อดึงและจะเข้ามาหาคุณให้ได้นะคะ มุทะลุความดุดันความดื้อดึงความใจร้อนนะคะความอีโก้ความ proud นะคะยังไงก็ต้องลดลงเพื่อที่จะเข้ามาทำให้คุณได้มีความสุขแล้วก็เข้ามาเคลียร์พูดคุยกับคุณนะคะเพราะฉะนั้น รอคอยโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารแล้วก็พูดคุยมี passion การทำอะไรใหม่ๆในใจอย่างเร่าร้อนอย่างลุกโชนเลยทีเดียวราชาไม้เท้าผู้ซึ่งเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะมีบุคลิกภาพดีนะคะมีเป็นคนที่ หนักแน่นนะคะมั่นอกมั่นใจพูดอะไรก็ต้องทำสิ่งนั้นเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นคนมีความอีโก้มีความ proud นะคะมีเสน่ห์ friendly ดูดีนะคะ หนักแน่นมีความใจร้อนดุดันนะคะคือต้องชนะต้องทำให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เป็นคนที่ ใจเย็นจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้คือต้องประสบความสำเร็จให้ได้ต้องไขว่คว้ามาให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะใครจะว่าไงอะไรคือไม่สนใจนะคะ ความดื้อดึงนะคะอารมณ์ของความดื้อดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ยังไง เขารู้สึกยังไงเมื่อไม่มีคุณพอเมื่อไม่มีคุณปุ๊บเขาจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะให้ได้มาเจอกับคุณให้ได้มาพูดคุยแล้วก็เคลียร์ปัญหากับคุณ ไม่ว่าคุณจะพูดยังไงหรือว่าอะไรยังไงเขาก็จะไม่สนนะคะเขาจะคุยแล้วก็เคลียร์อย่างเดียวแม้จะมีความประมาทแม้จะมีความคิดมากความกังวลอะไรกันต่างๆแต่ก็คือใจสู้นะคะใจสู้ใจอยากเข้าหาใจอยาก มา คุยมาเคลียร์นะคะคนกองที่1นะคะ Oracle ค่ะคุณได้ Library นะคะ ก็ เหมือนกับว่าสิ่งต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะ control นะคะตัวเองได้นะคะ เหมือนกับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับเรานะคะขึ้นอยู่กับตัวตนแล้วก็ความคิดของเราเราสามารถที่จะ control แล้วก็สามารถที่จะทำอะไรที่เราอย่าง ที่เราจะเป็นไปได้นะคะคิดแล้วก็จะทำอะไรได้ไม่มีใครอยากให้คนอื่นมา control เรานะคะหรือว่าเราอยากไปอยู่ใต้อำนาจของใครนะคะมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวมากๆจริงๆเขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไงอยู่แล้วและเขาก็คือเป็นคนที่มุ่งมั่นและจริงจังแบบนั้นเพราะฉะนั้น คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็ perfect ที่สุดแล้ว คุณเป็น หนังสือของตัวเองนะคะ เรียนรู้แล้วก็ ผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นให้บทเรียนที่ผ่านมานะคะ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในอนาคตที่เราจะไม่ได้เจอสิ่งเดิมๆ สิ่งที่ มันไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็ ไกด์ไลน์ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด เขาเข้ามาแล้วการพูดคุยมันเป็นไปทางที่ดีนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของคนทั้งสองคนนะคะ แม้ว่าคุณจะไม่โอเค หรือว่าไม่อยากเจอ ไม่อยากเริ่มต้น หรือว่าอะไร เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณแหละนะคะ ประมาณนี้นะคะ คนกองที่1 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมมาส่องพลังงานให้ ขอให้ทุกคนวันนี้มีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไป สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะ เขารู้สึกยังไงเมื่อไม่มีคุณนะคะ เรามาดูซิ เขารู้สึกยังไงเมื่อไม่มีคุณนะคะ มาแล้วนะคะ โอ้โห มาแล้วตัวตนของเขาธาตุลมนะคะธาตุลมเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆเลยนะคะ เป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวตัดคือตัดจบคือจบนะคะ มีเหตุผลมาก เขาจะใช้เหตุผลเข้าหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ เขารู้สึกยังไงไม่มีคุณเสียใจนะคะ เห็นไหมคะว่า5เหรียญเป็นการที่รู้สึกเสียใจ เป็นการรอคอย นั่งรอคอยนั่งคิดแล้วก็เสียใจนะคะ กุญแจมีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ไขเพื่อที่จะเปิดประตูนะคะ เหมือนกับเป็นการรอคอย ปรับความเข้าใจ temperance นะคะ แล้วก็รอจังหวะช่วงเวลาที่ดี เป็น5เหรียญที่ เศร้านะคะ เศร้าแล้วก็เสียใจนะคะ กับความรู้สึกภายในใจ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนกับว่า คุณอาจจะปิดประตูนะคะ ออกมาจากเขา หรือต่างคนต่าง ปิดประตู ไว้ซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ได้คุย ไม่ได้ติดต่อ หรือแค่ keep in touch กันนะคะ เป็นอารมณ์ของความ เสียใจนะคะ ความเสียใจ ความท้อแท้ ความรอคอย การปรับความเข้าใจนะคะ ที่นิ่งออกไป ที่ห่างกันออกไป คุณสองคนอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ มีความแตกต่าง แล้วก็อยากปรับความเข้าใจกับคุณ นะคะ แน่นอนมีความแตกต่างกัน ตัวตนของเขาธาตุลมนะคะ ราชาดาบ ผู้ซึ่งเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ friendly นะคะ สูงหล่อนะคะ บุคลิกภาพดี มีเหตุผลมากนะคะ มีเหตุผลสุดๆ อาจจะมีความเป็นผู้นำอาจจะดุนะคะ ดูดุดูอะไร เวลาที่คุยทะเลาะกัน เขาอาจจะมีดราม่า <laughs> นะคะ มีดราม่า มีเหตุผลนะ ต้องมีเหตุผลนะคะ และก็เป็นคนที่ชัดเจน ใช้เหตุผลนะคะ เหนืออารมณ์นะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง เป็นคนที่รักอิสระนะคะ รักอิสระสมถะนะคะ รักธรรมชาติ เป็นคนที่ freedom มากๆนะคะ positive อัศวิน ไม้เท้านะคะ passion ของธาตุไฟ เขาไม่เป็น เหมือนเขารอคอยการปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็อัศวินไม้เท้าเหมือนกับว่าเขาไม่ยอมแพ้นะคะ เขาพร้อมที่จะลุย The Hangman The Hangman เป็นความรู้สึก energy ของ The Fool The Hangman เป็นการได้นิ่งแล้วก็คิดทบทวนอะไรแล้วนะคะ ความรู้สึก การกระทำสิ่งต่างๆที่ผ่านมา ทำให้รู้สึกว่า ตกผลึกนะคะ ความคิดของตัวเอง ตกตะกอนความคิดของตัวเองนะคะ กระจ่างความจริงในใจ ความรู้สึกการกระทำสิ่งต่างๆที่ผ่านมานะคะ The Fool คนทางไกลนะคะ เขารอคอยการเป็นอิสระ เขารอคอยการได้มาพบเจอกับคุณนะคะ เหมือนกับว่าอยากปรับความเข้าใจแม้ว่าจะมีอุปสรรคนะคะ หรืออะไรก็ตามขวากหนามเขาพร้อมที่จะลุยเลย พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะไปต่อ เพราะว่าตอนนี้เขาคิดแล้ว แล้วเขาก็ได้ตกตะกอนความคิดของเขาแล้วว่าเขาจะทำอะไร เพราะฉะนั้นเป็นการรอคอย ที่จะได้แบบปลดปล่อยหรือว่าเป็นความสุขภายในจิตใจของเขาที่ได้ปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกับคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึก เสียใจแล้วก็ เศร้านะคะ เหมือนกับรอคอยให้ได้ พูดคุยได้ปรับความเข้าใจ แล้วก็ได้ไขกุญแจเปิดประตูออกมาให้สู่ ธรรมชาติให้สู่กับความสุขความเป็นอิสระภายในใจ เหมือนกับตอนนี้มันโดนขังนะคะ เหมือนกับโดนขังไว้กับความรู้สึกที่มัน เสียใจที่มันเศร้าที่มันติดอยู่ภายในใจของเขานะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้น อยากที่จะปรับความเข้าใจกับคุณมากนะคะ เหมือนกับรอคอยโอกาสอยู่ แม้ว่าจะเป็นยังไงก็พร้อมลุยไปต่อนะคะ พร้อมลุยที่จะเข้ามาที่จะคุยที่จะเดินทางมาเจอหรือว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันได้รู้สึกว่าปลดปล่อยนะคะ ความสบายใจความให้มันได้สบายใจแล้วก็ได้เคลียร์ทั้งสองฝ่าย เพราะตอนนี้เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าพอเขาได้คิดมากนะคะ ได้คิดมากได้คิดเยอะเขาก็ต้องแบบ ไปหาสิ่งอะไรที่มันเป็น activity ทำให้มันรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายแล้วก็ให้รู้สึกว่า มันสบายใจนะคะ เพราะว่าถ้าเขาอยู่คนเดียวนะคะ ถ้าเขาอยู่คนเดียว เขาจะมีความ ที่คิดมากแล้วก็กังวลเหมือนกันนะคะ เขาอยากที่จะปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ นี่คือเขารู้สึกยังไงเมื่อไม่มีคุณนะคะ เศร้าเสียใจนะคะ แล้วก็ เป็นการแบบรอคอยอยากปรับความเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้น เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ แม้ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีระยะทาง อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นก็ตามนะคะ รอคอยวันนั้นที่จะได้ปรับความเข้าใจ Garden นะคะ something lovely will grow from this นะคะ สิ่งเล็กๆ สิ่งต่างๆ ที่เป็นธรรมชาติหรือว่าที่เป็นอะไรก็แล้วแต่การกระทำนะคะ ถ้าเราหมายถึงความรู้สึกก็เหมือนกัน ความรู้สึกเล็กๆ ที่ก่อเกิดในเรื่องของการตกหลุมรักกัน การชื่นชอบซึ่งกันและกันนะคะ มันก็จะเป็นความรู้สึกการเติบโตไปได้ ถ้าคนคนนั้น <coughs> ขออภัยค่ะ มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ความใส่ใจ นะคะ เหมือนกับว่า มันก็จะรู้สึกดีขึ้นไปอีกนะคะ อะไรที่มัน กำลังเป็นสิ่งเล็กๆ แต่ถ้าโดนทำร้ายจิตใจ มันก็จะแห้งเหี่ยวแล้วมันก็จะตายไป ความรู้สึกมันก็จะตายไปนะคะ มันก็เหมือนกับสิ่งเล็กๆ ความรู้สึกเล็กๆของเรา ถ้าโดนทำร้าย มันก็รู้สึกตายจบไป นิ่งไป มันก็ไม่สามารถที่จะเติบโตได้อีก ถ้ามันผิดหวังมากๆ เจ็บช้ำมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆ ถ้ามันยังคงอยู่ มีสิ่งดีๆ มันก็อาจจะสามารถที่จะพัฒนาไปต่อหรือว่าได้แบบเป็นเพื่อนกันหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ นี่คือ มันขึ้นอยู่กับครั้งแรกหรือว่าการกระทำที่ เริ่มต้น มันเป็นยังไงนะคะ มันเริ่มต้นดีไหม หรือว่ามันเริ่มต้นแล้วมันมีเรื่องราวอะไรที่ บาดแผลที่มันเจ็บช้ำอะไรมากหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้น ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะคะ อย่างที่เคยพูดไว้ สิ่งต่างๆ ถ้ามันจะใช่ มันจะใช่ มันจะไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ เดี๋ยววันแล้วก็เวลานะคะ วงจรของชีวิตของเรามันก็เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะหลุด จากวงจรชีวิตของเราไปนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างก็มีภารกิจการทำหน้าที่ซึ่งกันและกันนะคะ เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ก็เจอคนใหม่เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ หลุดไปจากโคจรถ้าไม่ใช่จริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่2 ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ เขารู้สึกยังไงเมื่อไม่มีคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงเมื่อไม่มีคุณนะคะ เจ็ดถ้วย มีความคิดมากนะคะ มีความวิตกกังวล คิดว่าจะทำยังไงดี Six of Cups คิดถึงนะคะ มีความคิดถึงแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะว่าอาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยนะคะ คนคนนี้คุ้นเคยกับคุณดีอยู่แล้ว รู้จักกันมานานแสนนานนะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กสมัยวัยรุ่นหรือว่าอะไรก็ตาม หรือถ้าคุณไม่เคยคุ้นเคยกับเขา อาจจะเป็นคนในอดีตชาติของคุณนะคะ ซึ่ง ที่คุณได้ตกหลุมรักกันครั้งแรกนะคะ ได้รู้สึกว่าเวลาที่เจอเขาครั้งแรกมันรู้สึกคุ้นเคย นะคะ คุ้นเคยมากๆเลย เหมือนเคยเจอกันมาก่อน นะคะ เหมือนเคยเจอกันมาก่อนมากๆ มีความอบอุ่น มันมีความสุขมากๆเลยนะคะ เหมือนกับเขาเป็นคนในครอบครัวนะคะ เหมือนกับเขาเป็นคนที่แบบ รู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจ รู้สึกวางใจ รู้สึกปลอดภัยนะคะ อะไรแบบนั้นนะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณนะ เมื่อไม่มีคุณนะคะ รู้สึกคิดถึงคุณ แล้วก็รู้สึกกังวล รู้สึกคิดมาก รู้สึกว่า จะทำยังไงดีนะคะ จะคิดรู้สึกหาทางหาวิธีทางจะทำยังไงดีนะนะคะ Justice อยากได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ใครคนใดคนหนึ่งก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ อาจจะมีความแตกต่างกัน อาจจะมีความที่ขัดแย้งกันนะคะ ไม่เหมือนกัน นะคะ มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ รู้สึกไม่เท่าเทียมกันหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ Judgment อยากที่จะ พูดคุยกับคุณนะคะ อยากที่จะ คุยกับคุณว่าเรื่องราวระหว่างหนึ่งไม้เท้า Passion ธาตุไฟนะคะ สองไม้เท้า อาจจะเป็นคนทางไกล คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ Passion ธาตุไฟหนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็ Judgment นะคะ การได้เปิดเผยความจริง แล้วก็การพูดคุยแบบเปิดอกนะคะ แบบมีเหตุผล ตกลงกันว่าเรื่องราวของเรามันจะเป็นไปในทิศทางไหน มันจะเป็นยังไง มันจะ มีวิธีแก้ไขหรือว่าเดินหน้าต่อความสัมพันธ์ได้ไหม เขาคิดถึงเรื่องของอนาคต passion ของการเริ่มต้น นะคะ หนึ่งไม้เท้า passion ของการเริ่มต้น passion ของการทำอะไรใหม่ๆนะคะ แบบลุกโชน แบบเร่าร้อนภายในจิตใจ แล้วก็มองไปอย่างอนาคต เหมือนกับเขาคิดว่าเขาจะต้องทำอะไรใหม่ๆละ เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างละ ที่ให้คุณกับเขา สามารถที่จะเดินหน้าเป็นแบบคู่รักกันได้ ที่จะเดินหน้าต่อในเรื่องความสัมพันธ์แบบเท่าเทียมกัน แล้วก็ยุติธรรมซึ่งกันและกันได้ เพราะฉะนั้นเป็นการ คิด นะคะคิดหาวิธีคิด ที่จะ ทำยังไงนะคะที่จะให้คุณกับเขาได้เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะคุยกับคุณนะคะอยากให้คุณกับเขาได้มานั่งคุยกันเปิดอกคุยกันปรึกษาหารือกันมาตัดสินกันซิว่าเรากับ เราเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนจะตกลงที่เราจะเริ่มต้นความพัฒนาความสัมพันธ์หรือเราจะ แบบเพื่อนนะคะเหมือนเคลียร์ใจเคลียร์หัวใจเคลียร์ความรู้สึกซึ่งกันและกัน นะคะเขามีความคิดถึงคุณนะ Six of Cups นะคะ คิดถึงคุณคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆช่วงเวลาที่เราเคยเดทกันนะคะช่วงเวลาที่เรามี ใช้เวลาด้วยกันนะคะได้จับมือได้พูดคุยได้มีความสุขซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นสองไม้เท้าเขามองอนาคตไปข้างหน้าเหมือนกับว่า เขาจะทำยังไงดีนะคะเขาจะทำยังไงดีเขารอคอยเห็นไหมคะการรอคอยการมองออกไปอย่างอนาคตรอคอย ว่า จะได้มีโอกาสนั้นไหมนะคะที่จะได้พูดคุยที่จะได้เปิดอกซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เปิดเผยความจริงหรือว่าทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นอะไรที่ ชัดเจนและเคลียร์ภายในใจนะคะ อารมณ์ของสองไม้เท้าอันนี้เป็นการมองออกไป เหมือนมีความหวังนะคะที่จะได้คุยได้พูดคุยกับคุณมองออกไปข้างนอกด้วยความคิดถึง มี การคิดนะคะหลายวิธีหลายอย่างเลยนะคะว่าจะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ยังไงเขามีการวางแผนในความคิดของเขาในความรู้สึกของเขาว่าเขาอยากที่จะทำอะไรภายในใจที่มันลุกโชนความคิดกระจ่าง ในความรู้สึกของตัวเอง นะคะ เหมือนกับ หนึ่งไม้เท้าเนี่ยคิดว่าจะต้องทำอะไรชัดเจนในตัวเองแล้วชัดเจนในความคิดของตัวเองแล้วแบบลุกโชนแบบเป็นไฟนะคะลุกโชนเร่าร้อนดั่งไฟที่ต้องการทำอะไรแล้วก็เป็นการรอคอยเหมือนกันว่าจะได้มีโอกาส นะคะเข้ามาหาคุณแล้วก็มีความคิดถึงอยากเจออยากพูดคุยอยากเคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นการตัดสินใจ ของคนทั้งสองคนนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามาเจอกันอะไรยังไงนะคะ มันเป็นไปแบบไหนเขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะนี่คือ เขารู้สึกยังไงเมื่อไม่มีคุณนะคะ มีความ คิดมากเหมือนกันนะคะคิดเยอะแล้วก็จะทำยังไงนะที่จะได้มาเจอกับคุณที่จะได้ปรับความเข้าใจหรือว่าพูดคุยกับคุณมีความคิดถึงเห็นไหมคะ Six of Cups เป็นความคิดถึงเรื่องราวเก่าๆความรู้สึกเก่าๆที่มันยังระอุอยู่ภายในใจยังคิดถึงคุณเสมออยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเท่าเทียมกันได้เปิดอกพูดกันแล้วก็อยากได้เริ่มต้นใหม่อะไรด้วยกันหรือเป็นการรอคอยที่ได้เจอกัน นะคะ Oracle Card คุณได้ Tower นะคะ ปลดปล่อยตัวเองแล้วก็สะกดนะคะ สะกดกับตัวเองด้วยการ relax นะคะ เหมือนกับว่าแน่นอนเราต้องมีเวลาให้กับตัวเองถูกไหมคะ เราต้องรักตัวเอง มีเวลาให้ตัวเอง ทำสวย ทำหล่อนะคะ ปรนเปรอให้ตัวเองนะคะ ปรนเปรอให้กับตัวเองมากๆเลย เพราะว่าถ้าเราปรนเปรอให้เรามากๆแล้ว ถ้าคนที่จะเข้ามาหาเราเขาจะรู้ว่าเราเป็นแบบไหน เขาก็ยิ่งมาปรนเปรอให้เรานะคะ แล้วก็บทเรียนที่ผ่านมามันจะทำให้เราได้รู้ว่าคนที่จะเข้ามาหาเราคนต่อไปจะมาแบบไหน จะมายังไงนะคะ เราจะมีภูมิต้านทานที่จะปกป้องหัวใจเรามากขึ้น หนักแน่นขึ้น เข้มแข็งขึ้น เด็ดเดี่ยวขึ้น กล้าปฏิเสธ คนที่เราคิดว่ารู้สึกว่าไม่โอเค แล้วก็ไม่ดีนะคะ คนกองที่ 3 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานดีๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ